เก้า สุนัขที่ดุที่สุดในโลก สุนัขคือหนึ่งในสัตว์ที่มีความฉลาดหลักแหลม และเป็นมิตรกับผู้คนทั่วไป โดยปกติแล้ว สุนัขเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายตามธรรมชาติ ซึ่งความดุร้ายของสุนัขนั้นก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของแต่ละตัว และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชม สุนัขที่ดุที่สุดในโลกครับ ซึ่งจะมีสุนัขสายพันธุ์ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันดับ เก้า American Bulldog American Bulldog มีต้นกำเนิดมาจากสายพันธุ์ English Bulldog ในช่วงปีคริสตศักราชที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด English Bulldog ได้ถูกนำไปเป็นนักสู้บนสังเวียนสุนัขเพื่อการพนันและความบันเทิง และต่อมามันก็กลายเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ทำให้ English Bulldog ได้แปลงสัญชาติมาเป็น American Bulldog ที่มีความดุร้ายมากกว่าเดิม ต่อมาช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สุนัขสายพันธุ์ American Bulldog ใกล้จะสูญพันธุ์ จึงได้มีการผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ และเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ จนได้ American Bulldog ในปัจจุบัน ลักษณะทั่วไปของสุนัขสายพันธุ์นี้ก็คือ มีขนที่สั้นและหยาบ ขนเป็นสีขาวปนน้ำตาลหรือปนแดง มันเป็นสุนัขที่จัดอยู่ในสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ รูปร่างหนา กำยำ ดูทะมัดทะแมง อันดับ แปด Bandog ในสหรัฐอเมริกา ศัตรูตัวฉกาจของชาวไร่ก็คือ หมูป่า เมื่อหมูป่ามีจำนวนที่มากเกินไป มันก็สร้างปัญหาให้กับชาวไร่เป็นอย่างมาก ทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจึงเปิดให้มีฤดูการล่าหมูป่าอย่างถูกกฎหมายขึ้น และในบรรดานายพรานที่ชื่นชอบการล่าหมูป่า จะใช้ปืนเป็นอาวุธ และใช้สุนัขเป็นตัวช่วยในการล่าหมูป่า ซึ่งพิทบูเป็นสัตว์ที่นิยมใช้ออกล่า แต่พิทบูนั้นมีข้อจำกัดตรงที่มันมีขนาดเล็กเกินไป ไม่สามารถหยุดหมูป่าได้ แต่สุนัขที่สามารถกัดและล็อกหมูป่าได้ดีนั้นก็คือ สุนัขสายพันธุ์มัสทีฟ แต่ปัญหาของมัสทีฟก็คือ มันมีขนาดตัวที่ใหญ่และช้าเกินไป และนั่นจึงเป็นต้นกำเนิดของสุนัขสายพันธุ์ผสมระหว่างสายพันธุ์พิทบูกับสายพันธุ์มัสทีฟ ซึ่งสุนัขสายพันธุ์แบนด็อกเป็นสุนัขที่มีความดุร้ายและมีความรวดเร็วแบบพิทบู แถมมีขนาดที่ใหญ่แบบมัสทีฟในปัจจุบัน อันดับ เจ็ด Wolf Dog Wolf Dog หรือสุนัขป่า ถูกฝึกเพื่อการใช้งานตามคำสั่งในฟาร์ม แต่มีความแข็งแกร่งและทนทานแบบหมาป่า ด้วยความปราดเปรียวและว่องไว บวกกับสัญชาตญาณนักล่าที่เข้มข้น ทำให้ Wolf Dog ถูกนำมาใช้ในการทหารและการล่าสัตว์อีกด้วย Wolf Dog มีพื้นฐานสายพันธุ์ที่เป็นสุนัขที่มีความก้าวร้าวและมีพลังงานสูงมาก จึงทำให้มันกลายเป็นสุนัขต้องห้ามในหลายประเทศ แต่ใครที่คิดจะเป็นเจ้าของสุนัขสายพันธุ์นี้ ต้องได้รับการทดสอบความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน เพราะหากสุนัขสายพันธุ์นี้ไม่ยอมรับในตัวเจ้าของแล้วก็ มันอาจจะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงอื่นตามมาได้ อันดับ หก บัวโบ บัวโบ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า South African Mastiff มันเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ แข็งแรง ศีรษะใหญ่ หางสั้น มีขนสีดำที่บริเวณปาก ซึ่งจะช่วยป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ ชื่อบัวบัวนั้นมีความหมายว่าเป็นสุนัขฟาร์ม ซึ่งสุนัขสายพันธุ์นี้ถูกเลี้ยงไว้เพื่อใช้ในการทำงานในฟาร์ม ตามชนบทของแอฟริกาใต้ บัวโบเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างสุนัขสายพันธุ์มัสทีฟร่างใหญ่ กับสุนัขพื้นเมืองของแอฟริกาใต้ มันจึงเป็นสุนัขที่ได้รับหน้าที่ดูแลฟาร์ม ซึ่งมีความดุร้ายต่อคนแปลกหน้ามากเลยทีเดียว อันดับ ห้า โดโกอาร์เจนติโน โดโกอาร์เจนติโนเป็นสุนัขขนาดใหญ่สีขาว สุนัขสายพันธุ์นี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นในประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งมันถูกใช้ในการล่าหมูป่าและเสือพูม่า สุนัขสายพันธุ์นี้เกิดจากการผสมของสุนัขสิบสายพันธุ์เลยทีเดียว นั่นจึงทำให้มันเป็นสุนัขที่มีโครงสร้างที่เต็มไปด้วยพละกำลัง และความว่องไวในการล่าเหยื่อ ซึ่งในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ได้นำเอาสุนัขสายพันธุ์นี้มาฝึกเพื่อช่วยเหลือคนพิการ และคอยปกป้องสุภาพสตรีที่เดินหรือวิ่งออกกำลังกาย นอกจากนั้นยังมีการนำไปฝึกใช้ในกิจกรรมของตำรวจและทหารอีกด้วย อันดับ สี่ รอตไวเลอร์ นี่คือหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่เก่าแก่ที่สุด ที่ถูกนำมาใช้ในการต้อนสัตว์ ขนส่งสินค้า และระวังภัย รอตไวเลอร์เป็นสุนัขที่มีการจดบันทึกสถิติ ว่ามันเป็นสุนัขที่ทำร้ายคน หรือทำร้ายสัตว์อื่นๆ จนถึงแก่ความตายสูงมาก เมื่อเทียบกับสุนัขสายพันธุ์อื่น โดยธรรมชาติแล้ว รอตไวเลอร์เป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายและแข็งแรงมาก แต่เมื่อถูกนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง รอตไวเลอร์ก็เป็นสุนัขเฝ้ายามที่ดีมาก แต่สาเหตุที่ทำให้สุนัขสายพันธุ์นี้เป็นเช่นนี้ สืบเนื่องมาจากการโดนเจ้าของทารุณ ทำร้าย ไม่ใส่ใจ หรือดูแลแบบผิดๆ จึงส่งผลให้รอตไวเลอร์มีนิสัยกลับมาดุร้าย และก้าวร้าวอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นเอง อันดับ สาม ฟิล่าบราซิเลโร ฟิล่าคือสุนัขที่มีขนาดใหญ่และมีความแข็งแรงมาก คำว่าฟิล่าในภาษาโปรตุเกสหมายถึงการจับและยึดไว้อย่างมั่นคง นั่นหมายถึงว่าถ้าหากฟิล่าได้กัดอะไรไว้ในปากแล้วแล้วก็ โอกาสที่มันจะปล่อยนั้นยากมาก ฟิล่าดั้งเดิมเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างสุนัขสายพันธุ์ Bloodhound Old English Mastiff กับสุนัขพันธุ์บูลด็อกสายบูเลนเบเชอร์ ฟิล่าจะมีหูที่ยาวและตก มีขาหลังที่ยาว และตะโพกที่สูงกว่าหัวไหล่ ด้วยร่างกายที่แข็งแรงและใหญ่ดุดัน มันจึงเป็นสุนัขที่ใช้เพื่อล่าสัตว์จำพวกเสือ และสัตว์ดุร้ายอื่นๆที่กินเนื้อเป็นอาหาร อันดับ สอง โทไซนุ นี่เป็นสุนัขพื้นเมืองของแคว้นโทสะในประเทศญี่ปุ่น มันได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นสุนัขนักสู้ และไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุด นี่เป็นสุนัขพันธุ์ผสม ระหว่างสุนัขชิโกกุอินุ กับสุนัขสายพันธุ์ English Mastiff ซึ่งมันเป็นสุนัขที่มีนิสัยค่อนข้างดุร้ายกับคนแปลกหน้า จนทำให้ในหลายประเทศต้องออกกฎหมายห้ามเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้เลยทีเดียว แต่สำหรับในประเทศญี่ปุ่น สุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสุดยอดนักสู้เบอร์หนึ่ง ซึ่งมีการนำเสนอในมุมมองที่น่ารัก และเป็นมิตรกับผู้คนมากขึ้น อันดับหนึ่ง อเมริกันพิทบูลเทเรีย ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้ที่นิยมเลี้ยงสุนัขในประเทศอังกฤษ ไอร์แลนด์ และสกอตแลนด์ ได้ผสมพันธุ์สุนัขข้ามสายพันธุ์ ระหว่างสายพันธุ์บูลด็อกกับสายพันธุ์เทเรีย ซึ่งผลที่ได้จากการผสมข้ามสายพันธุ์นี้ คือสุนัขอเมริกันพิทบูลเทเรียนั่นเอง สุนัขสายพันธุ์นี้มีความแข็งแกร่ง มีความเชื่อมั่นในตัวของมันเอง กระฉับกระเฉง และเต็มไปด้วยพละกำลัง อย่างไรก็ตาม พวกเขามักแสดงความก้าวร้าวกับสุนัขตัวอื่น เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงและมีอำนาจ ดังนั้นสุนัขสายพันธุ์นี้จึงจำเป็นมากที่จะต้องได้รับการฝึกเพื่อไม่ให้มีพฤติกรรมก้าวร้าวกับผู้คน หรือสุนัขตัวอื่นได้